นี่คือการตัดผมในห้องนะครับ ห้าทับหนึ่งบาร์เบอร์ครับใครสนใจก็มาได้ นะ ตัดนะครับคนตัดก็คือคนบ้าคนเดิมนี่แหละ ที่อยู่หน้าโรงเรียน วันก่อนไปเห็นอยู่ในจอตอนนี้ออกมา นอกจอแล้ว มาตัดผมให้ เบลังครับเบลัง ดูสีหน้าของเบลังดีครับตอนนี้กำลังเคร่งเครียดเหลือเกิน
เซ็งไงเว้ย
<laughs>
เซ็งเหรอ
นายครับต้องดูฝีมือหน่อยครับฝีมือของ แบมูนิบาร์เบอร์ โอ้โหสวยครับตาเกาะเล็กน้อย
ตานี่นี่
เว้ยมันจะได้แบบนี้
สายคงจะไม่เห็น
ตอนนี้แกตัวหัวทดลอง
นี่คือหัวทดลองครับหัวแรกครับช่างมูนิบาร์เบอร์
กับชาวชาวเยอะไอ้กี่ไปเจอเอามอกก็ต้องเยอะละ
ผมยอมให้เพื่อนมีอาชีพครับ
ครับเห็นไหมเขายอมให้เพื่อนอ่ะ มีมีอาชีพครับไม่งั้นอ่ะคงได้เก็บขยะแน่ โหสีหน้าเคร่งเครียดมากครับตอนนี้
Kasih kat apa ni?
วันนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะครับไว้คราวหน้าคราวหลัง ต่อ ครับบ๊ายบายครับวัสสลาม อ่ะ ถ่ายรูปดีก่อนเอ้ยไม่เอาเออแค่นี้แหละครับ